สวัสดีครับผม กลับมาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ วันนี้สิพามากินนี่ ตำบักหุ่งครับส้มตำเนี่ย ส้มตำใส่พริกแห้งแล้วก็ นึ่งกุ้งพี่น้องนี่นึ่งกุ้งแล้วก็ นึ่งปีกเป็ด นี่ นึ่งปีกเป็ดผักก็มีอย่างนะครับมีแต่ผักกระแยง บ่ต้องบ่หลายพี่น้อง <coughs> หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวแกะข้าว ขออนุญาตเอาลงข้างล่างเด้อพี่น้องเดี๋ยวมือมันสิปัดก่อน ข้าวเหนียวร้อนที่เก่าพี่น้องมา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  บ่ต้องเว้าหลาย เฮ็ดเองครับมื้อนี้ ใส่ตำบักหุ่งครับพี่น้อง หยุดครับมื้อนี้ก็เลย มีเวลามาเฮ็ดกินนะปกติก็ซื้อเพิ่นล่ะครับ บ่ได้เตรียมผักบ่ได้ไปตลาดพี่น้อง ผักกะแยง หยุดได้พี่น้อง หยุดต้องกันครับต้องหมด โอ้ปิ้งเป็ดหนึ่งเป็ดเพิ่นขึ้นแข็งเนาะ ขออนุญาตกัดเลยครับ สองมือบ่มีโอนะ บ่ได้ไปต่างจังหวัดหรอกครับบ่ได้กลับบ้านนะ พูดละสิ้นเดือนสิกลับอยู่ครับ เอา แซ่บเนาะ นึ่งกุ้ง เฮ็ดเองครับมื้อนี้ โอ้แซ่บอีหลีพี่น้องใส่พริกแห้ง ปีกเป็ด บ่ได้อยากกัดพี่น้อง เสียงพัดลมเวอร์ๆเสียงรถแล่นเดี๋ยวขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่น ห้องมันอยู่ห้องเช่านะมันอยู่ติด ถนนใหญ่ ขอเบิ่งอย่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะพี่น้องเด้อ บ่มีหยังหลายดอก กินในห้องนี่แหละ กินไปนำคุยไปนำครับ กินซื่อๆหลายอย่างพี่น้องเบื่อ ใส่จมูกกันพี่น้อง ขออนุญาตทำตาเลยครับเด้อ บ่เห็นหูแล้ว แห้งกันว่ะ ของแท้เลย มาพี่น้องมา พี่น้อง โอ้พริกแห้งนี่เผ็ดอีหลีพี่น้องเอ้ย บักพริกดิบบ่มีนะบ่ได้ไปซื้อบ่ได้ออกไปตลาด พริกเผ็ดนะ โอ้กินยากเนาะพี่น้อง ยากครับ กัดเอารส แซ่บพี่น้องเอ้ย ว่าจะไปกินข้างนอกถ้าข้างนอกออกบรรยากาศอยู่พี่น้องมัน เสียงลม ฝุ่นเนี่ย เสียงรถแล่นเนี่ยแมงวันก็หลายนะก็เลยเอาได้ดีล่ะ นี่มันฮ้อนนะพี่น้อง บอกแล้วดูไรพี่น้องคนสีรำคาญนี่เนาะ เอาครับมา แซ่บๆเหมือนกันนะพี่น้อง ทำเองแค่ไหนก็แซ่บเลยพี่น้อง ใส่ผงนัวผงชูรสหลายๆ แซ่บพี่น้องครับ มาจังไรเด้อพี่น้องเด้อ มุนโควิดนำแล้ววะ แซ่บพี่น้อง เอาใส่ขี้บกพี่น้อง ถึงบ่กินเลยกินข้าวบ่แซ่บ กินหลายก็กินข้าวบ่ได้ครับเอา บกกูไทย นี่พี่น้อง โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้องเพิ่นบ่กินเหล้ากัน นะครับเด้อ เบิ่งเที่ยงเด้อ มันคอมเมนต์มาอยู่ ทีมงานพวก FC มันก็ว่าโอ้ กินไหนได้จานเหล้า ครับครับ พ่ออยู่ครับกินก็กินข้าวได้อยู่นะ ว่าสิเลิกอยู่ครับพี่น้อง นี่นะครับแซมกัน ขอทานกันพี่น้อง จับน้ำตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้องเอ้า ใจที่เรียกผมก็ได้ พี่น้องเบิ่งเมื่อวานนี้ก็ ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ คลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ โทรศัพท์มันตายโดนบ่ได้ นี่มันเตรียมโทรศัพท์มันราคาถูกภาพกับว่าซั่น กระตุกกันยังเนี่ย ราคาถูกนะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเลยครับเด้อ คลิปหน้าจะว่ากันใหม่ จะได้ก็คอมเมนต์มาใน ช่องผมก็ได้เลยครับเด้อ ลาไปก่อนสวัสดีครับผม